สวัสดีครับ ผมนายยุวศักดิ์ แสนทวีสุข ชอสองหนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการบังคับการสแกนแนวนอน โดยเริ่มต้นจากสัญญาณ Hall Sync เพื่อเป็นสัญญาณจากสถานีส่งเพื่อมาควบคุมการทำงานของ Hall Oscillator ในส่วนนี้จะมีวงจร เอ เอฟ ซี เพื่อจะนำสัญญาณย้อนกลับจาก Flyback มาเปรียบเทียบกับสัญญาณ Hall Sync เพื่อหาข้อมูลถูกต้องหรือผิดพลาด ไปสั่งให้ Hall Oscillator ทำงานให้ถูกต้องตลอดเวลา ต่อมา Hall Oscillator จะสร้างรูปสัญญาณฟันเลื่อยความถี่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ สัญญาณนี้จะถูกควบคุมโดยสัญญาณจากฟันเลื่อย เอ ซี เอ ซี พี เพื่อให้ความถี่ถูกต้องตลอดเวลา Horizontal Drive จะนำสัญญาณรูปฟันเลื่อยจาก Hall Oscillator มาขยายกำลังขับเพื่อให้มีขนาดของรูปสัญญาณตามต้องการ Horizontal Output จะเป็นวงจรขยายกำลังภาคสุดท้าย เพื่อให้มีรูปสัญญาณสูงสุด เพื่อให้กำลังให้ Hall Output Transformer หรือ Flyback Hall Output Transformer Hall Output Transformer หรือเรียกว่า Flyback จะนำเอาสัญญาณรูปฟันเลื่อยมาดำเนินการทำให้เกิดแรงไฟหลายระดับ เช่น High Volt Low Volt และ Boost Volt และต่อมา Horizontal Yoke จะนำเอาสัญญาณรูปฟันเลื่อยที่ได้จาก Flyback นำมาดำเนินการบังคับสแกนแนวนอน และผมขอจบการนำเสนอการบังคับการสแกนแนวนอนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ